สวัสดีค่ะ นัดจาก TRT Tech ที อาร์ ที Tech วันนี้จะมารีวิวไมโครโฟนจากแบรนด์ AVerMedia นะคะ เป็นตัวใหม่รุ่น Versatico หรือ เอ เอ็ม สามหนึ่งศูนย์ จี สอง ค่ะ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ในกล่องกันดีกว่า ว่ามีอะไรมาให้บ้าง อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะคะ เปิดกล่องออกมาแรกก็จะเจอคู่มือเลย เอาไว้ก่อน ถัดมาตรงนี้จะเป็นตัวไมโครโฟนนะคะ เป็นทรงกระบอกกลมๆแบบ อันนี้จะเป็นขาไมค์ให้ขาไมค์มาด้วย เป็นขาสามก้านอย่างนี้เลย ถือว่ามีความแข็งแรงนะคะตัวขา แล้วก็เป็นสายเชื่อมต่อที่เป็น C เสียบกับไมโครโฟน USB A ใช้งานกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะ อันนี้จะเป็นตัว ที่ ขันกับไมค์เป็นตัวบอลนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งขันกับขาไมค์ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสำหรับต้องการจะไปติดไมค์ลอย แขวนไมค์กับตัวที่จับขาไมค์ต่างๆนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ได้เพราะว่าตัวจับขาไมค์แต่ละแบรนด์ก็ขนาดน็อตไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ก็มีให้มาครบเลย เดี๋ยวเรามาลองประกอบไมค์กันนะคะว่าหน้าตาออกมาจะเป็นแบบไหนอ่ะค่ะ เราก็เอาไมโครโฟนตัวนี้นะคะ มันจะมีน็อตรูน็อตตรงนี้ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะ เป็นตัวบอลขันตรงนี้เข้ากับไมโครโฟน ขันเข้าไป เสร็จแล้วตัวขานะคะ ก็ให้ขันเข้าตรงนี้ นี่เลยค่ะ ลักษณะของไมค์ที่ได้ แค่นี้เสร็จแล้ว ขานี้ก็สามารถกางได้ แล้วก็ตั้งได้เลย นี่เลย ถือมีความกระเล็กกระทัดรัดนะคะ ไม่ได้ใหญ่เถอะทะมากเกินไป ตัวขาไมค์เองก็มียางรองให้ สาม จุดกันลื่นนะคะ แล้วประกอบเสร็จแล้วหน้าตาก็จะได้แบบนี้เลย สำหรับไมโครโฟน เอ เอ็ม สามหนึ่งศูนย์ จี สอง AVerMedia ตัวนี้นะคะ เป็นไมโครโฟนแบบคอนเดนเซอร์นะคะ เป็นการรับเสียงแบบด้านหน้าคาร์ดิออยด์ก็คือด้านหน้าตรงนี้เลย รับเสียงเฉพาะด้านหน้าตรงนี้ ในส่วนของด้านหน้าก็จะเล่นสีแดงข้างในเนี่ยน่าจะเป็นฟองน้ำนะคะ สีแดง แล้วก็ในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นตัว Type C USB ที่ให้มาเสียบกับคอมพิวเตอร์ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม เปิดปิดไมค์ mute ไมค์นะคะ ถ้าเกิดเราปิดไมค์เปิดไมค์เนี่ยมันจะมีแสงตรงนี้สีแดง ถ้าปิดก็จะไม่มีแสง หรือดูลักษณะไฟตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นสำหรับใส่หูฟังแจ็ค สามจุดห้า ก็คือตัวไมค์สามารถมอนิเตอร์เสียงตัวเองได้นะคะ แต่การมอนิเตอร์เสียงเนี่ยเราต้องมีการไปตั้งค่าที่คอมพิวเตอร์ก่อนนะคะ ไม่สามารถเสียบแล้วก็มอนิเตอร์ตัวเองได้เลยในทันทีนะคะ เดี๋ยววิธีการตั้งค่ามอนิเตอร์เนี่ยเดี๋ยวนัทจะสอนอีกทีนึงนะคะว่าเข้าตรงไหน ตรงนี้จะเป็น volume เพิ่มเสียงลดเสียงในการมอนิเตอร์นะคะ ไม่ใช่เป็น volume เพิ่มเสียงลดเสียง ในการพูดใส่ไมค์นะคะ อันนี้เป็นสเปคคร่าวๆของตัวไมโครโฟน AVerMedia นะคะ เดี๋ยวมาทดสอบเสียงกันก่อนค่ะว่า ทำเสียงออกมาได้ดีแค่ไหน แล้วก็แต่ละคนชอบตัดน้อยมากน้อยแค่ไหนนะคะ มาลอง test กัน มาค่ะ มา test เสียงกัน เสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้จะเป็นเสียงจากไมค์ wireless นะคะ ที่นัดใช้อยู่นะตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวตัดไปที่ไมโครโฟน AVerMedia กันเลยค่ะ ระยะที่นัดใช้ก็จะอยู่ประมาณนี้คืบหนึ่ง และนี่คือเสียงที่ทุกคนได้ยินจะเป็นเสียงจากไมโครโฟน AVerMedia เอ เอ็ม สามหนึ่งศูนย์ จี สอง นะคะ ก็ลองฟังกันดู ลักษณะของห้องก็จะมีความกว้าง มีความกว้าง แล้วก็ด้านนอกก็จะมีเสียงรถวิ่งตลอดเวลานะคะ แล้วลองฟังดูว่าเสียงรถเนี่ยได้เข้าไมค์หรือเปล่า แล้วก็เสียงเนี่ยแตกต่างกับไมค์ไวเลสมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนัดตัดไปที่ไมค์ไวเลสที่ใช้ปกเสื้อดูนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นเสียงจากไมค์ไวเลสนะคะ ที่ อยู่กับปกเสื้อนะคะ อันนี้มีเสียงรถวิ่งผ่าน ไมค์ไวเลสน่าจะมีการรับเสียงรถเข้าได้ แล้วก็เดี๋ยวตัดไปที่ไมค์ AVerMedia อีกหนึ่งครั้งนะคะ
อ่ะ อันนี้คือเสียงไมค์จาก AVerMedia นะคะ เสียงรถค่อนข้างดังมากๆเลยข้างนอก เข้าหรือเปล่า ลองฟังกันดูนะคะ แล้วก็เนื้อเสียงที่ทำออกมาได้ดีทุกคนชอบหรือเปล่า ก็ลองฟังกันดู อันนี้ระยะที่คืบหนึ่ง ถ้าเกิด เราเอามาจ่อใกล้เรื่อยๆ ก็อาจจะมีความแตกนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ไมค์ dynamic มันเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ ซึ่ง ย่านความถี่หรือย่านการรับเสียงจะกว้างนะคะ ก็เหมาะสำหรับเสียงที่ใช้ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาลอง test กับคีย์บอร์ดนะคะ ถ้าเกิดวางไว้บนโต๊ะแบบนี้ เห็นไหมคะ วางไว้บนโต๊ะแบบนี้ แล้วมีคีย์บอร์ดหนึ่งตัว แล้วก็ลองพิมพ์พิมพ์ไปเสียงคีย์บอร์ดหนึ่งตัวนะคะ ก็ลองพิมพ์ดู อันนี้เสียงเสียงกดคีย์บอร์ดนะคะ เป็น blue switch นะคะ ก็ลอง ฟังกันดูว่ามีเสียงเข้ามากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตัดมาที่ ไมค์ wireless เลยนะคะ
สำหรับวิธีการใช้งาน ตัว มอนิเตอร์แจ็ค สามจุดห้า ด้านหลังนี้นะคะ ก็หาหูฟังแจ็ค สามจุดห้า มา เสียบเข้าไปนะคะ อันนี้จะเป็นปุ่มปิดเปิดไมค์ถ้าเกิดปิดไมค์ก็จะเป็นสีแดง เปิดไมค์ก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็ให้มาคลิกตั้งค่าที่ตัวคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะทำตามนี้ ให้เรามาที่ตัวลำโพงนะคะ อันนี้จะเป็น Windows สิบ คลิกขวา แล้วก็หาคำว่า Sound นะคะ เมื่อเราหาคำว่า Sound เสร็จจะมี Recording ตรงนี้ ให้เลื่อนมาที่ ไมค์ เอ เอ็ม สามหนึ่งศูนย์ นะคะะกด ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็ ให้มาที่ ตรงนี้นะคะ ติ๊ก แล้วก็เลือก เอ เอ็ม สามหนึ่งศูนย์ เพื่อที่จะเป็นมอนิเตอร์นะคะ กด Apply เท่านี้ก็จะเป็นการมอนิเตอร์เสียงตัวเองนะคะ ตรงนี้จะเป็น volume เพิ่มเสียงลดเสียงหูฟังนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจไมค์ Ever เอ เอ็ม สามหนึ่งศูนย์ จี สอง ตัวนี้นะคะ ก็ราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ที่ TRT Tech ได้ทั้งหมดเลยช่องทางการจัดจำหน่าย หรือจะเป็นร้านค้าตัวแทนจำหน่ายก็ได้นะคะ เช่นเดียวกัน ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ TRT Tech Review วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ